เราจะจัดการกับอารมณ์ลบๆได้อย่างไรนะคะ ให้มันหายไปเร็ว แน่นอนค่ะ ความคิดลบเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ กับทุกคนนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยมาโดยไม่รู้ตัว แต่ทีนี้การที่เราจะไม่ให้ความคิดลบแพร่ลุกลามนะคะ อยู่ที่ว่า เราหันกลับมาโฟกัสนะคะ ที่ความรู้สึกของตัวเองนะคะ โดยไม่ไปต่อเติมเสริมแต่งเหตุการณ์นะคะ คือบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ได้สติไม่รู้ตัว เราจะเผลอที่จะไปต่อเติมเหตุการณ์นั้นเหมือนไปคิดเอาเองอะค่ะ อย่างเช่นคุณนัดกับแฟนแล้วแฟนมาสายชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็ไปคิดว่า นี่ฉันไม่มีความสำคัญเลยเหรอ คุณคงไม่เห็นความสำคัญกับฉันนะถึงได้แบบปล่อยปละละเลยฉันแบบนี้ ใช่สิคงจะเบื่อฉันแล้ว นี่ อันนี้คือไปคิดต่อเติมเอาเอง เหตุการณ์จริงมีแค่ว่า แฟนมาสายหนึ่งชั่วโมง นี่คือเหตุการณ์จริง แต่เรื่องที่ว่าเขาไม่ให้ความสำคัญกับฉัน เขาคงเบื่อฉันแล้ว อันนี้ ไปคิดคิดไปเอง ซึ่งยังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ นะคะ จะมาสายเพราะอะไรต้องคุยกันนะคะ ต้องดูนะคะ และบางเรื่องเนี่ยก็คือเราเราทุกข์เนี่ยเพราะเพราะการคิดไปเองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนมากจะไม่ได้ทุกข์เพราะ เพราะเหตุการณ์จริงๆตรงหน้า ทุกข์เพราะ คิดฟุ้งซ่านไปก่อนนะคะ ดังนั้นการที่จะดับอารมณ์พวกนี้นะคะ ก็คือเอาสติกลับมาไว้ที่ตัวเอง แล้วก็ บอกตัวเองว่าฉันรู้สึกโกรธ เพราะอะไรอะไรนะ อย่างเช่นแฟนมาสายเนี่ย ฉันรู้สึกโกรธ เพราะฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้รับความสำคัญนะ เพราะฉันรู้สึก เราเอาความรู้สึกมาพูดนะ เรายังไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนยังไง เราพูดแค่ความรู้สึกของเราในใจนะ พูดในใจ เออ ฉันรู้สึกโกรธ เพราะฉันรู้สึกเขาไม่ให้เกียรติฉันน่ะ อ่ะ ฉันรู้สึกโกรธ เพราะฉันต้องรอนานน่ะ เมื่อยอ่ะ <laughs> นะ อย่างเงี้ย ลองเอาไปทำกันดูค่ะ แล้วก็อารมณ์ลบๆเนี่ยจะช่วยผ่อนคลายลงไปได้เร็วขึ้นนะคะ